บุญหลายก็จะได้เห็นหน้า
ได้อยู่
เฮ
ครับผมโอ้
ว
ยังอีกบาท
เอามาตื่นคือแท้
สลูมสลูม
เออ
เฮ
สลูม
ว เอามันแปลว่าอย่างสลุ่ม
สวัสดีอีปอบมึง
ภาษาเดียวกันวัน
โอ้ยเนาะ
เออ
ทอง
เออ
ซับไหมซับไหม เอา
สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีครับผมโอ้ขอบพระคุณครับป้าดคือใส่สูตรผูกไทยเลย
ปาดเป็นเกียรติได้อ้ายมื่อนี้เฮาได้มาเล่นให้วงโปงลางแสนแสบบ่
แสนเมือง แสนเมือง
แสน
แสนเมือง
แสนเมือง
แสนเมียง
ประกาศไปทัวร์ด้วยมึงนั่นคู่เพนนังอยู่หันด้วยนั่น
เออมองลางแสนเมือง
คู่กับคู่เพิ่นไงว่าเป็นคู่ข่อยดอก
เออเออโอ้เป็นแม่นังสันละเอาใส่สูตรจะได้เจ๊กไปเฮ็ดผมผู้หญิง
เออ แต่นายเนาะ เออ
เอา
มันบอกคือมันบอกคือ
เอามันคือหยังสันน่ะ
มันคือแม่เรา
โอ้ย
โอ้ย อย่าว่าแม่เล่าเถอะ
เป็นหยัง
ย่างกายไปหันกับมีมีแต่คนพวงแม่เล่าแม่เล่า
ตี
เออ
อยู่บ้านคนก็เอิ้นแม่เล่า
ตี
อืม
มานี่ก็เอิ้นแม่เล่าอีก
มีเอามันคืออีหลี
อืม
ก็เลยแต่งเพลงมาแก้จันดิ
ป้าคือ
เออโอ้อยากฟังเพลง
คือโพดโพดแต่แต่งเพลงมาแก่แก่เพลงไหนน่ะ
โอ้ย สั่งคนเอิ้นแม่เล่านี่ล่ะ
เออปาด
โอ้ เอาแต่งเพลงคือบ่ลองโลด
เอากูจื้อบ่ได้
มีฮอตซีนติ
เอาเอาทดสอบ
มีซีดเลยเนาะ
โอ้มีสิทธิ์เอาเอาฟังฟังฟัง
เสนอเสนอหน้าห่าง
เสนอในห้างครับอันนี้ในห้าง
เสนอหน้าห่างเขาเจ้าแล่นไปเลย
วัดเขาเรียกข่าวสารสารข่าวสารข่าวสารแล้ว
เออเขาสารแล่นไปเลยว่าขันรองดีคืออัดเพื่อที่อัดให้เลย
มานั่งฟังอยู่มันนี่แหละ แมนครับผมอัดอัดเสียงนี่บ่
อัดผาด
โอ้ย มานายเถอะเนาะ
อันนี้คือแต่งเพลงแก
เออแพ็กแก้
เออ
ตัวหนังสือตีเนี่ย
มึงว่าไม่หยังฉันน่ะ
กลัวมันตัวถ้ำอีปอบ เอาลองครับท่านอาหารครับอ่า
เออ
พิจารณาให้บ้างนะครับเด้อ
นา
โอ๊ย
โอ้ยเนาะ มาแล้วไงดอกมือนี่
กูบ่ได้ร้องดอกวันนี้
เอาลองลอง แต่งแก่เพียงอย่างก่อน
โอ๊ย
โอ้ย สิได้ฟังบ่มือนี่
กันยังว่าเขาเอิ้นกูว่าแม่เล่าแม่เล่า
แกงเออแกงแก่
เออ
กูก็เลยสิแต่งแกว่ากูบ่เป็นแม่เล่า
เพียงแม่เรา
เออ
นักดนตรีเล่นเพลงแก้ยังไงก็ได้
เอาเตรียมเตรียมตัวฟัง เออ ว่าจะเอี่ยร้องคืนนี้ตัวเล่นตามโลด
เออ
เออ
คันตัวเล่นว่าถือโทษโตเดี๋ยวจะโทษใหญ่
เออแม่มันเนี่ยตายว่าดังตีอ่ะ
เอาฟังพี่น้องฟัง
เอา อย่าปากบัดนี้กูสิตีนหยุงมันเอาหน้าผากก็ดอก
เออ เออเอาเอาว่าว่า
บ่แม่นแม่เราเด้อล่ะ บ่แม่นแม่เราเด้อล่ะเบิ่งออกว่านะเบิ่งไอ้เป็นกะลีคันบ่ห่วยสังเกตมองนี้คันบ่ห่วยสังเกตมองนี้นอนตีตีขอเอิ้นหมันคำ
เออ เออ เออ
เดี๋ยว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  โทษสูเด้มันบ่ได้โทษกูเด้
ไปยังอีกไป
แม่นอีไดเขียนนี่กูเขียนกี่ให้ค่ะกี่ให้แน่แท้
เออ
กับมึงต้องเป็นผู้เขียนกูเป็นผู้บอกไหม
เอาไหม
เอาลองไหม
เอ้า
ข้าเจ้าสิบ่ให้กูเขาไข่น้ำมัน
เออเขาเขาสารแล่นดินักร้องดังหลายดิ
ใส่ละในห่างอยู่ใส่
เออ
เพิ่น
ละ
นั่นเนี่ยนั่งยนนานๆนั่นละ
นั่งอยู่เลาะนี่ละ อืม
ใส่ละในห่างอยู่ใส่ละ
เอออยู่หลังกล้องนั่นไหม
เบิ่งเด้อในห่างเด้อ
เออเออ
เออฟังเอาให้ในห่างกิษณากรฟังเอา
อย่าโทษหนูเด้อว่าหันนี่โทษ
เออโทษ
อีเขียนตัวหนังสือ
เออเขียนตัวหนังสือเอาไหมเอาไหม
เออเออ
บ่แม่นแม่เราเด้อล่ะ บ่แม่นแม่เราเด้อล่ะเบิ่งออกบ่นะบ่เอ้ยเป็นกะลีคันบ่ฮู้ให้สังเกตมองนี้คันบ่ฮู้ให้สังเกตมองนี้มองมันตีตีละหมานเงินหมานคำกกขามหรือว่าเสาไฟกกขามหรือว่าเสาไฟคันไผอยากได้ละเชิญแวะเชิญแวะ จกได้จะอย่าเอามือแง่จกได้จะอย่าเอามือแง่น้องยันแท้แท้ยันนักขี่กระเดียมน้องยันแท้แท้ยันนักขี่กระเดียม
ท่านี้ติ
ยังวางสัน โอ้ยบ่อัดให้หัวปอดมันนี่ป้าใส่สูทได้ดิมึงใส่มาตายยังเกือบแต่เนี่ยกูมั่งเงินมึงก็เลย
โอ้ย
เพียงประสุภาพแท้บอกไรเทียเราออกนาเวทีให้เกียรติท่านผู้ชม
เออ เออ
จะพูดอะไรให้ฟัง
อะไร
เออ
อันนี้คือเราเล่นผ่านไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่
ใช่
จะมาพูดลาวไม่ได้เพราะว่าคนเอ่อหลายภาคหลายท่าน่ดูใช่ไหม
ใช
เออเออ
ใช่ครับ
ห้ามพูดคำหยาบแล้วก็พูดไทย
เออ
เออ
ห้ามพูดคำหยาบเลยเข้าใจไหมอีสัตว์
เอ้า
อันนี้คือเราต้องทำตามกฎ
เออ
อียังไงกูเป็นผู้ชายวันนี้กูเป็นผู้ชาย
ห้ามเบ้าหยาบ โอ้ยมึงก็หัวโหลกเนาะวันนี้กูก็หลง เขาไม่ได้เรียกว่าเกือบแตะภาษาไทยนะ
เขาเรียกว่าอะไรสิ
เกือบสูบ
โอ๊ย เกือบสุบพะนะวะ
นิ้วตีนเพิ่มสันว่ามันหัวบักหอย
โอ้ยเนาะ
แล่แล้วแล่อีกอยู่
จะแม่นบ่อึดแนวสิว่าเนาะ
มาสิมาลองเพลงได้มาว่องโป่งล่างมาเมืองอีสานเฮาก็ล่ำสู้พี่สู้น้องฟังเถอะตัว
เอ อล่ำตะเนาะ
โอ้ย คันว่าเพื่อนล่ำนี่ล่ำบ่ถนัดบันไดว่าไอ
บ่ถนัดปานไหนติ
วัฒนัทพี่มันต้องพี่เลย
บ่จ้ะ
เออเออเนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ย
พี่มันต้องพี่เลยพี่มันต้องพี่ เอามาดเขา
โอ้
เสยผมการร้องการล่ำเนี่ยมักแบบไหนครับ
ย เออ
ฮะ
มักแบบไหน
น้องวะแบบไหนที่มักกันล่ำสู่ฟัง
อืม
เอาแล้วเตียสินำเสนอที่ล่ะ
บ้างแน่น่ะ
ขวามาเลยจังนี่ข่อยไปค้นขอนแก่นนี่มีหมอลำดังๆนี่หลายคณะ
เออ เออ
ทำน้องแดนอะไรไปเบิ้ง
เออ
อาจสังวาสเพราะว่าสิเป็นระเบียบรัตนศิลป์
เออ เออ
เออจะมักแบบไหนข่อยรับในเรื่องเขาว่าข่อยเคยผ่านมาบทสุวงนะ
เอาอันนี้ไป
เออ
ฮะ
อันไหนไป
เอา ระเบียบก่อน
ระเบียบก่อน
เอออยากฟังระเบียบ
เออฟังระเบียบอ่ะ
มักระเบียบ
ดนตรี
เออฮะ
ดนตรีแม่มึงใส่บัดนี้
ดนตรีเกินมาเกินมาลูก
อ๋อเกินมาเกินมา อ่ารับเบิ้ง
อันล้ำระเบียบให้แม่ฟังละ
เอาฟังระเบียบพระเอกระเบียบเนี่ย
เออ แม่นกับแม่นเถอะวะ
ออกมาหนาไปที่พินศิลปินเขาต้องยิ้มเลย
เออ แม่น
อ่าต้องยิ้มแล้ว
ต้องยิ้มสักก่อน
ใส่ยิ้ม
ก่อนพระเอก
เออยิ้มยิ้มกันยิ้มกัน เออโอ้ยคือตะล่ะได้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 
ปีโตโน่คือหน่วยแก
โอปา
เออเสียงดีเถอะวะป้าโถ
้ว
สะ
แน่นอน
คุณ
อ่อน
เถอะวะ
พ่อแม่ทอง
ได้การได้การ
กูพอท่านได้ล่ำซ้ำ
เอา ป้าด
ซัวกูใหญ่กว่าไปสวนมึงสิพ่อตายขึ้นตี
มันมาเป็นล่ำเหรอเนาะ
กาบขอบคุณในอุ่นอ่อม
เออ
อาลีต่อบ่ไลเสียยังจุนเกียร์จีลังยืนเสื่อนสุยามบ่ห้ามเวน
เนี่ย
เย็นเลืองเลืองคือน้ำใสงามคือแวน
เดี๋ยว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 
เออ
เสน่ห์ขาลิง
เดี๋ยว ล่ำได้ล่ำเอาเถอะเดี๋ยวนี้แม่
เออ
หลายเลียงแต่เดี๋ยวนี้
คือว่าล่ำได้หลายทำนองแท้
ได้หลายโพดทำนองล่ำนั่นน่ะ
เอาขันล่ำได้หลายคือสิล่ำแต่อันเดียวเถอะเดี๋ยวนี้
เอาไหนอีกเอาไหนอีก
มักเอา อ๋อ
โอ้ฝรั่งอ๋อ
อ่านอกจากระเบียบแล้วก็ชอบรัตนศิลป์
อ๋อลำเท่านั้น
รัตนศิลป์
เออล่ำให้ฟังกันนะ
สังวาสคุณ
ลำเท่าน้องรัตนศิลป์บ่
โอ้คุณพ่ออินตา
เออ
เออเอาเอาลำพองอินตาเอาแชร์เอามามาเกินมา
คุณพ่อบุญถืออ่ะมา ดนตรี
ขี้มันขันละ <laughs> ทั้งทำนองรัตนศิลป์พี่น้องมองหนึ่งระเบียบวัฒนศิลป์
แก้วหนามาเด้
เออ
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อยบ่คงที่เสมอไปธรรมดาสังขารยอมเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่อง
เออ เออ
ค่อนค่อนใกล้ค่อนค่อนใกล้มันหมุนไปตามวาดธรรมศาสตร์ส่งให้ยอมมีมือได้พบกันพ่อแม่เอ้ยรัตนศิลป์
มักอีกแล้ว
มากอีกแล้ว
เออ
เออวังหันระเบียบกับมัก
เออ
เออ
อันนี้อีหยังเกาะ
รัตนศิลป์
รัตนศิลป์กับมัก
เออ
เออ
เฮ็ดแบบนี้ได้บ้อง
แบบไหน
แม่ชอบแบบเอาเม็ดเล่
เอาเมเล่
แบบเมดเล่
เอาแบบระเบียบ
ระเบียบ
กับรัตนศิลป์
รัตนศิลป์
โคเล่ใส่กันเลยอ่ะ
แม่มันเนี่ย มาเป็นพระสมเด็จป่ะเดี๋ยว
เอาตามสั่งอ่ะ
เออเอามาเอาแค
เอามา
นรับมาขี้มันหนึ่งหันละ
ทดสอบเด้
เออเอา เบิ่งได้หาแทนในห่างพิจารณา
เอาขนาดเดียวก่อนขนาดเดียวก่อน
เอาระเบียบก่อน
ระเบียบก่อน
ในในห่างพิจารณาเอาไปจังเราอย่างมาล้ำอยู่อาล้ำล้ำ
เอาระเบียบก่อนเด้อ
ปีตูโนคือหน่วยแก้วคุณพ่อแม่เฒ่ามาวอนฟังคำสอนพระบิดาลูกบ่ลืมพระคุณเจ้า
เออ
รัตนศิลป์รัตนศิลป์
เออละตะละตะละตะ
ลูกในเน่าในทองพ่อปนาวินซากลางช่วงมาแขนพวงแม่แล้วแสนเป็นห่วงหวานก็เป็ดแสบหอนแต่ปลายลิ้นแม่บ่เลีย
เออ
ระเบียบ
เออระเบียบระเบียบระเบียบ
ระเบียบระเบียบ
พ่อแต่โทษสามารถเนื้ออาการประสูติแม่ทนเก็บมือเก่าหัวคัวเล็บจนเนื้อส้มน้ำลายย่อย
รัตนศิลป์บัดนี้
รัตนศิลป์
อัดสลอยเรื่องลนป่านสายฝนเรื่องห้ามเหียดสองตีนแม่และหางสีเสียดแป้นแขนยือว่าทวงยน
โอ้
ระเบียบ
ระเบียบระเบียบ
พ่อแต่ลูกลวงโพนห้องแอวแซวเสียงฟังแต่เพียงบอนขอแอวนมกินจ
เสียงอีสาน
เออเอูอ
อันนี้ยินสัก
<laughs> โอ้
มันชี้ตำมันชี้ตำโพดเสียงอีสานเป่าชี้เอมาเสียงอีสานน่ะ
เอาบ่กล้วย
เออ
เป่าชี้เอ
มันสิร้องนกจ๋า
บอเสียงอีสานต้องชี้เอเด้
บ้านเสียงอีสานเนี่ย
เอาสังวาสพอยงเนาะ
เอาสมาพยองพยองพยอง มาคือเด็กฟังล่ำหลายคณะเนี่ย มา ฟังเทีเดียวเดี๋ยวฟังสามสี่คณะแล้วมึงเนี่ย
ดูน้ำข่อยเบิดได้ไหม
เออเอาฟังฟัง
พี่น้องฟังเอาไว้นี่ท่านดีอีกที่ไม่ล่างใสๆเกียงเกียงมาแล้วบ่เก่าหมอง
เออ
เสนอแด่พี่น้องถูกถั่วหัวละแหงฟังเรื่องดีราคาแพงโมหมอลำเงินล้าน
เออจังสีได้ไหมเนาะ
เสียงอีสานให้จำไว้สำนักงานบ้านถีดหลอดเมืองอุดรอยู่บอนพูนเมืองอุดรอยู่บอนพูนพระคุณท่าน
เออ
เอาละ
โปรดอย่าลืม
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ย
กูสีขึ้นไปกินเนี่ยย่างหม้อขออีสานจะรับตัวไหล
หลายเลียง หลายเลียงหลายเล่าแต่กูบอกว่าจะบอกคำหยาบ
โอ้ยบ่เบากระไดคำหยาบ
เออ
กูจิตีนยันจักบาทได้หรอ
สนะ มันหลง
โพดโพโลปีเนียมเว้ย
เอ้า
<coughs> จังสิ
อย่าสิล่ำทอง
เป็นหยัง
เออ
มันสมัยเก่าโพด
แมน
อ้ายเอ้ยสมัยทุกมือนี้
เออ
ยุคโซเชียลเปิดกว้างไกล
เออ
เออ
ต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
เออ
เออ
ว้ายประเทศไทยต้องมีสิ่งดีๆนำเสนอต่างชาติสิคะ
โอ
เออ
เคย้เล่นบ่เคยเห็นต่างชาติก็เห็นบ่
เฮ็ดหยังล่ะบัดเนี่ย
มายาโก
เออ
มายะมายากล
เออ
โอ้ไอเห็นตัวเหรียญอยู่เมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนอยู่น้ำกันเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่เห็นบ่สวดสวดอยู่จะว่ากูบ่ได้นอน
โอ้ยมันมันคนละกลมันคนละกล
เออ อันนั้นมายาโกนตอนนั้นนะ
จักแล้วเห็นแต่ตาดตาดอยู่เนาะ
เออ เนี่ย
แม่นยังหัน
ยัง
เศร้าเดี๋ยวพานักดนตรีทั้งคุณ
ผาขมาตัวนั่นแม่ ผาขมาซื้อๆมันจะเป็นมายากลในจังได
เออ
อ้าว มึงบ่เคยเบิ่งติก็เฮ็ดท่านน่ะ
บอบอบอโซ่เลยโซ่เลย
อ้าวอันนี้มือเปล่าๆใช่ไหม
เอาถ้าเขาคือ
ใช่
อันนี้
มีแหวน
โอ้ย
กูเอาไปจำยะปาก
เอาแล้ว
เออแสดงว่ามือเปล่าๆแท้อยู่จัน
เอาแล้ว
มันไปน้ำโควิด
เออเออเอาเสกมายากล
เออ
อันนี้มือเปล่าๆไม่มีอะไร
นะฮะ เอาดูครับดูครับ
เออ
แต่ว่ามีเล็บอยู่นะ
ดู เออเออเข้าใจ
เออโอ้ยรีบก็อย่าบอกคนท้อ
แต่ว่าเอาผ้าอันนี้งุมเข้าไปนี่งุมให้กูแน่
เออเออ งมงมงม
เออ
งุมเข้าไปเนี่ย
เออ
มันจะมีอะไรออกมา
โอ้ย
โอ้ยเขาเหรียญเบิร์ทีเบิร์ดเดน
ไม่อยากเอา
บักกอก
ว้า หาแถวมันบอแมนที่จังไหน
มันบ่แมนอันนั้นเสียงอีสานกับเพชรพินท่องเพิ่นเลน
เอ อหมวกสมัย
เอ
อันนี้ของจริงแม่หนู
เก่า เออเอออันนี้ของจริง
ของจริงมึงต้องเสียงไว้ในเสียในผ่ากูบ่เสียก็แล้วกันละ
เออเอาโศกขอกซอกซอกซอกดู
มึงสิมา
บ่แม่นแล้วเสียงไว้เลาะนี่ติ
ตัวกูบ่ได้
ไหน
มีบอ
ดอกคน
มีอย่างบอ
บ่ได้เอามา บ่
นั่นนั่น
โอ๊ย
โอ้
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นาน
เอียง
มึงเสียงมาหยังหมากไหมมึงเสียงมาหยัง
สิตัว ตัวพี่ตัวน้องมาได้ที่นี่พี่น้องเบิ้งเป็นพัน
หมากไม่ใส่เด้อนี่
นี่ละหมากอินทผลัมละ
โอ้ย
เออ
โอ้ย บักนี้
ไม่หยัง
บ่แม่นหมากไม่
หมากหยัง
ไม่หยังล่ะ
ค่อย
โอ้ย คือสั่นแท้
เอาเอาเสียกเสียก
เอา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 ลองเบิ้ง
มานำกันคือว่ากูกินน้ำที่สนอกกันมากเลย
เอา
ไม่จะไปหาจากิน
พี่น้องสังเกตมืออันนี้ดูดีๆนะคะตากล้องซูมมาค่ะ
เออ เออมายาโกน
อ่า
พี่น้อง
นะฮะ
ครับ
พี่น้องทั้งบ้านอาจสิบ่เห็น
เออเห็นเห็น
เออเอาเอาดูฮะดูฮะ
โอ้ยเนาะ
กล้องโฟกัสมาที่มือเลยค่ะ
มือเปล่าๆนะฮะ
เออ
ในนี่กับบ่มีอย่างเล่นในแขน
เออมามีอย่าง
เออเออ
เสียนี่
เลย
เออเอา
งุมลงไปเลยค่ะ
แต่ละแดดแต่แต่แต่ละเด
สังเกตดีนะคะ
แต่ละแดดแต่แต่แต่ละเด
ต่อไป
ดูนะฮะพี่น้องครับเอาดนตรีป่ะเอาดนตรีป่ะ
จะมี บอบอกูลำคาญวะ
เอาเตะ อ่ากินข้อคนเลย
รถต้องเฮ็ดสูนั่น
เออบ่ต้องเฮ็ดยูซื้อนักดนตรียู
เออ
เอาผ้างุมลงไป
ซื้อ
เออ
เออ
เอ้ยต่อไปแล้วจะมีอาหารชนิดหนึ่งออกมา
เออ
นาน
ว้าว
เนี่ย
คันเฮ็ดได้ยี่ลีการเฮ็ดผักกะเพรากูจักจานนี่ไป
เอาสังเกตเบื้องดีๆ
อ้าว
เออ
หนึ่งสอง พักโฆษณา
โอ้ย
โอ้ย บ่สิได้เบิ้งดอกว่าจะกวนเนี่ย
ที่นี่แม่ อาเดอร์อาเดอร์
เออ
โอ
เฮ้ย
เป็นยังน้อบัดนี้
้
เฮ้ยบาดเนี่ยเอา
แนวกินนี่ยังน้ออาหารพะนะ
แม่นยังน้อหมากยังน้อบาดเนี่ย
แนวกินน้อ
โอ้ย
ฮะ
มุตุกะลุน
เอ
อย่าเบาตัดกูหลงคาถา
อ
เออเอาเอาเอา
โอ้ย คาถาเจ้าของยักษ์หลงอยู่เนาะหากินหัว
มีคาถายังเหยียบตะปูอยู่อีกฮะ เอาเอาเริ่ม
เอามาเถอะ
โอม
เออ
เปิดเลยเปิดเลยปะ
มาแล้ว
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 เปิดเลยมันปะ
เออ
เปิดได้เลย
อาหารมาแท้
เนี่ย แมน
อาหารมาจริงๆอาหารตามสั่งเลย
อาหารตามสั่งแน่นอน
เออ
หนึ่งสองสาม
แม่นหยังหัน
ก้อย
โอ้ย
โอ้ยอีผีกีเลียดมึงเอ้ยภาษาก้อยกับบ้านกูควรมีอีหลีเที่ยนดอก
ก็ไปถาเบื้องต่างบักดนเกียบสมัยไปหาเหรียญมาใส่ตัวเนี่ย
ระดับนี้มุกนี่คิดดูสามขึ้นอาย
ใครอยู่ใครอยู่ดีอยู่อ่ะ
<laughs> เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะพาไผลา
เออ ผ่าเออผ่าผู้ใดคือกุยเทบูซู
พาไผกูกะว่าอยู่
เออ
มันภาษาจักเทีย
นักดนตรี
ใส่เอากินหามาดมมันกินคือกันบ่
โอ้ยอย่าไปเอินมาหำนาเกียรติ
ไม่อยากเอียก
เมดเล่
ว้ายปาด
คันที่จับหำได้จับผู้นี้ทอง
นักดนตรี
จับไผ่
จับผู้นี้ดีก็
โอ้
อย่าไปเฟียเขา
เออ
มันก็เปลี่ยนคือมึง
ว้าเอาติปาดตายหาแล้ว
กูมันโศกันอยู่หน้าห้องน้ำ
เออเออเออมันว่าจังได
อาเตีย
ฟาอาบน้ำอีหามฟาอาบน้ำเปียงฟาอาบน้ำเปียง
เออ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 
เพิ่นทานแล้วอาจารย์เพิ่นทานแล้วเพิ่นทานแล้วเพิ่นเขียวแล้วฟาอาบน้ำเปียงเขียวกันอาบน้ำ
เออ เออเออเอ อเฉียวกันอาบน้ำ
เอาอีหลีเตีย
เป็นแต่พิธีกรเพียไปมันจะบอก
เอ้ยโอ้ยตายหาแล้ว
ลูกลาอีหลีตีโลก
มันเศร้าแต่โดนแล้วตั้งแต่โควิดมามันก็เศร้าเป็นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบสัมผัสได้หน่อยก่อน
เออ
อันนี้เป็นคนรุ่นใหม่เนาะเออที่ถามมา
เออคนรุ่นใหม่ครับ ถามมึงดู
เอาละ
เออ
ตัวเรียนยังนี่ยังก็เรียนสาบสะพ่อมึงเหม็นเหรอเมีย
บักอันนี้
รุ่นนี้รุ่นนี้กุยหุ่นนี่ดิกุย
บักอันนี้บักอันนี้เล่นสาบว่า
สาบคัก
เออ
แปลกใจดอก
เออ
ไปยัง
คนนี้นี่เห็นบอ
เออเออ
เออ
เฮาไล่สดคือออกไปทั่วโลก
เออ
เออ
แมน
ทำไมไม่ใส่ฟอสซิล
ว่าแมนเฟสชิวเฟสชิวเฟสชิว
เนี่ยก็ เฟสซิล
มึงสามารถขึ้นนามึงตีฟอดซิลนี่
เออว่าเป็นฟอสซิล <laughs> ตาลายเนาะ
เอาไอ้ของเอี่ยไปใจเอา
อ๋อนี่เขามีโยนี่เอ๊ะ
เออ <laughs> แสดงเออ
ละ โตโตโตเรียนยังละเรียนลัมมาหน้า
เออ
อ้ายว่าโตหนาสิมาเป็นลัมมาหน้าดิ
เออให้มันเป็นละมาหน้าแท่นติ
มันบ่เกินกัน
โอ้มันบ่เกืองกัน แม่มันน่ะ
โอ้ยบัก
ตายบ่
ปังไอ้บักปัง
<laughs> บักปัง
บักปังคู่เตยแม่
โอ้บักปังพูดเตยไง
คุ้มดนตรีแม
เอ่ อ
โอ้ย
ว่าบ่ได้ตัวเด็กเด็กสางเด็กสาง
ดนตรีไป เด็กสั่ง
สางคู่เตย
เต้โอ้แน่นอนเนาะ
อืมคู่เตยสางมัน
เฮ็ดเรียนหนังลาลานี่
เออ
เป่าโหลดครับ
วอด
โหวตโหวตจะเป็นมึงตลกข้างนอกเป่าโหลดมัน
เป่าโหลด
เออได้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 มุงนี่ได้ได้
มันมันออดแขวว่องมันมันก็ได้เป็นโหลด
เออออกแถวว่างแล้ว
อืมมันออดแขวว่อง
ร้องเพลงดีๆตัวล่ะ
<laughs> เอาลองพอได้อยุ่ยังวะ
อืมโอ้แน่นอนเนาะ
พอได้หาได้ซิป
สิถามเบิดพุตี
อ่ะก็เบิ้งหน้าเบิ้งตาก่อนมาวันนี้มันคือหัวหน้านักนักดนตรีวงสุรินทร์นี่ไหม
เออ โอ้ยลูกเคืองนั่นน่ะลูกเคืองลูกเคือง
ฮะ
มันมีเพลงประจำบ้านมันอยู่
เตี้ย
ชาบูชาบูเฮเฮนั่นแหละเพลงประจำบ้านมันมันว่าแต่เอธิโอเปีย
เตี้ย
เออ
มาตตีโอเปีย
เออ
โอ้ย
บางด่าไม่ได้เป็นอย่างหัน
ว่ามันนักร้อง
อย่าไปว่าให้น้องอย่าไปว่าให้น้อง
บอ
บอความสามารถเขาเขาอ่อนซ้อนตะกี้
อาที เอาความสามารถเขา
อืม
เขากับก้อนจิมาปิดเสียงกับเป็นทั้งศิละ
ตีโ
ค่ะ
อืม
อ้บาสัน
มันต้องมีการเติบโตเลย
เออ
เออ
เออการก้าว
เก้า
ก้าวไปข้างหน้า
เออ
ถ้าก้าวไปข้างหลังยังไม่ถึงไหน
อืม
เออ
เราต้องก้าวไปข้างหน้า
โอ้ยบอกตายแต่ของมันแมน
มีความฝัน
มีความฝัน
คันมักเฮ็ดรถล่ะอันใดดีเฮ็ดรถ
เออ มักเห็นรถเป็นบ่
มักนี่เฮ็ดรถ
กูก็มักอย่างหนึ่ง
มักรถ
มัก
ว่ะ
มักอย่างอีก
ยังมักยัง
เล่นไพ่ว่ะ
เออ
มึงคือเบอร์เหรียญเขย
เออ
มันมันสิ
คนละไผ่คนละเขยบ่หากินหัวคนนะเฮอ
มันมันมันสิดีก็กันนะนะ
โอ้ยสามีก็เอาเนาะ
เออมื่อนี้เฮาซื้ออะไรเฮามาอะไรก็
อ่า เสียงกุญแจดังโป้งล่าง
เออเสียงกุญแจดังโปงลาง
นั่นแหละ แมน
ส่วนนี้เขาสิร้องเป็นเพลง
แมนครับ
คอยล่ำก็ได้
จะลองไปเอาล่ำล่ำล่ำอุปพัดอยากฟัง
เอาไอ้ล่ำล่ำ
มักเด้อเวอร์ชันเนี่ยเด้
เออเฮ็ดเป็นหมอล่ำไปเลยเฮาบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดคือหมู่หรอก
อมักคักเด้อเออเอาล่ำล่ำล่ำ เออล่ำล่ำล่ำมันจะขึ้นมือ
เอาขี้เก่าหรอขี้เก่าล่ะ
ขี้เกาขี้เกา ที่ได้ฟังกันเสียงกุญแจดังโป้งล่างเวอร์ชันมาล่ำ
เฮ้ย
ไม่ดัง
แน่
เทียบเสียงเทียบเสียง
โอ้เทียบเสียงเทียบเสียง
พ่อแม่เอ้ย
ป้า
อ๋อ
ไม่หยังอีก
พ่อแม่เอ้ยพ่อนะ
เออ
หนังหนาจังสิโคตรพอโคตรแม่มึงเหลืออยู่ตีลา
กะเผาพร้อมกันกับพ่อมึงกันดี
เออ ตายเพราะบาดเนี่ย
สอนแล้วก็ดอกกระเดียแท้
ยังกูบ่สอแม่มันดอกเด้อ
กูเริ่มจะมีน้ำโหแล้วได้ป่ะเนี่ย
กูยันพ่อกับแม่กูตาย
เฮ้ย
เอาเนี่ยเนี่ย
เออเออ
เป็นอย่าง
อ๋อ
โอ้ย
เสียงกุญแจดังโป้งลาง
เออเนี่ย
เสียงกุญแจดังโป้งลาง
เออ
เสียงกุญแจดังโป้งลางเสียงกุญแจดังโป้งลางเสียงกุญแจดังโป้งลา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 ง
แม่
เอาละเอาละเอาละ
ขอสามวิบางหนึ่งขึ้นมาได้บ่
เอาตั้งแต่ว่าไปเอาเอาละปะเนี่ย
เอาไปพานิเต
สมมาภาคควน
นะครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณได้ไลน์นะครับมือนี้นะครับผมเนี่ยสองสุดยอด
อืมบ่นัวหัวมวน ครับ คำบอกคำจาใด
ครับ
แย่หาประทานบอยเบิกบานเบาออก
ครับ
เออ
ไป
ครับเออ
อีนี่ จนว่าสิจบได้แล้วกูท่านอย่ารายงานตัวอยู่
เอาปืน คือ
เขาเลยสิบ่หู
คือมาให้มันแล้วสักเกิน
เขาเลยสิบ่หูจักกูจักคน
เออ
มึงสั่งแม่มึงจังบ่ไร
อันบักปอบนี่ก็รายงานเอาแต่พูดเดียว
จังบ่บอก
เออ
เอาเว้าเถอะแม่
ทุจ้า
ปาดมารยาทดีแท้พี่น้อง
หนาบ่เป็นหนาบ่เป็นตะทุจ้าดอกมึงนั่น
ทุหยัง
ทุอย่าง
ทุเรียนพุ่น
โอ้ย ตายฮะ
ทุจ้า
เออ
เฮว
เออ
ดิฉันตลกสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์น้องบอยเบิกบานแต่ว่ามาเรียนอยู่ขอนแก่นค่ะ
ปาดมาเลี้ยนไก่เถอะ
เอากู กูก็ไล่บ่คลองเถอะบะ
เอาละบัดนี้เอาขอบคุณขอบคุณ
เอา
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
พี่น้องเข้ามาความเมตตาพิธีกรรูปรอ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ตลอดถึงมือกล้อง
ครับขอบคุณ
ค่ะ
อาอาจารย์นักดนตรีสุขุสุคนเขาบอกคำจาใดบ่เหมาะสมบ่สุภาพอย่าหาพระทานบอยเบิกบานขอกราบขอประทานอภัย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
บ่บอกไปย้อนความมวลความซื่นดีอกดีใจได้มาร่วมกัน
ครับ